คุณกำลังฟังพอดแคสต์ Satun Assembly of God Podcast ENDTIMES อ่านโดยมนสิการมาประเสริฐ
ความเป็นจริงของนรก จะเข้าใจข่าวดีในพระกิตติคุณ เราจะต้องเข้าใจข่าวร้ายด้วย ไม่นานมานี้ ผมได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในชิคาโก ที่นั่นฤดูหนาวอากาศจะหนาวมาก และเขาตัดสินใจว่าเขาต้องการจะไปพักผ่อนที่อื่น เขากำหนดวันหยุดพักผ่อนที่ฟลอริดา ภรรยาของเขาอยู่ระหว่างการเดินทางไปทำธุรกิจ ดังนั้นพวกเขาจึงเดินทางแยกกันไป เธอวางแผนที่จะพบเขาที่ไมอามี่ในวันถัดไป ดังนั้นเมื่อเขาไปถึงฟลอริดา เขาจึงส่งอีเมลถึงภรรยาของเขา เพื่อแจ้งให้เธอทราบว่าเขามาถึงอย่างปลอดภัยแล้ว สมัยนั้นเป็นช่วงแรกๆที่มีการใช้อีเมลกัน และชายคนนั้นทำผิดพลาด เขาพิมพ์ที่อยู่อีเมลของภรรยาผิด ข้อความไม่ได้ส่งถึงเธอ แต่ส่งไปยังหญิงสูงอายุคนหนึ่ง ที่สามีซึ่งเป็นศิษยาภิบาลของเธอเพิ่งล่วงลับไป หญิงม่ายที่น่าสงสารกำลังอ่านอีเมลของเธออยู่ ทันทีที่เปิดอีเมลที่ส่งผิดไปนั้น เธอกรีดร้องและเป็นลมล้มพับไป ครอบครัวที่โศกเศร้าวิ่งเข้ามาดูเพื่อว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาเห็นอีเมลบนหน้าจอ ซึ่งเธอเชื่อว่าเป็นข้อความจากสามีที่เสียชีวิตของเธอ อีเมลนั้นเขียนว่าถึงภรรยาสุดที่รัก ผมเพิ่งเช็คอินทุกอย่างพร้อมสำหรับการมาถึงของคุณในวันพรุ่งนี้ อย่างไรก็ตามที่นี่มันร้อนมาก โอเค นั่นเป็นแค่เรื่องตลก หัวข้อที่สำคัญที่สุด ในฐานะศิษยาภิบาล ผมเคยถูกถามมาก่อนว่า ทำไมผมถึงพูดมากเกี่ยวกับนิรันดร์กาล ไม่ว่าผมจะเทศนาในหัวข้อใด คำเทศนาของผมก็ดูเหมือนจะกลับไปสู่ชะตากรรมนิรันดร์ของเราเสมอ ทำไมนะหรือ ก็เพราะว่าเมื่อคุณเจาะลึกความจริงของพระเจ้า ความเป็นนิรันดร์ของเราคือสิ่งสำคัญที่สุด ผมสอนพระวจนะของพระเจ้า เพราะผมอยากเห็นคนที่ครั้งหนึ่งอยู่ในทางที่จะลงนรกนั้น จะได้ไปสวรรค์ ผมต้องการให้ผู้คนเปลี่ยนที่อยู่เป็นที่นิรันดร์ของพวกเขา ศิษยาภิบาลมากมายชอบพูดถึงสวรรค์ นรกเป็นหัวข้อที่ได้รับความนิยมน้อยกว่ามาก ในสัดส่วนคนอเมริกัน1คนที่เชื่อว่าพวกเขากำลังจะตกนรก ก็จะมีคน 120 คนที่คิดว่าพวกเขาจะได้ไปสวรรค์ ซึ่งขัดแย้งกับสิ่งที่พระเยซูตรัสว่า ประตูใหญ่และทางกว้างนั้นนำไปถึงความพินาศ และคนทั้งหลายที่เข้าไปในทางนั้นมีมาก เพราะประตูที่แคบและทางที่ลำบากนั้นนำไปสู่ชีวิต และพวกที่หาพบก็มีน้อย มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 13 ถึง 14 ถ้าเราเชื่อพระคัมภีร์ไบเบิล เราต้องยอมรับว่าคนส่วนใหญ่ในทุกวันนี้จะไม่ได้ไปสวรรค์ เราต้องยอมรับความจริงง่ายๆนี้ เรามักทำเรื่องตลกเกี่ยวกับนรกและผู้คนใช้คำว่านรกอย่างไร้สาระในภาษาของพวกเขา เพราะเราไม่สบายใจกับแนวคิดนี้ แต่พระเยซูทรงเอาจริงเอาจังกับนรก พระองค์พูดเกี่ยวกับนรกมากกว่าผู้เผยพระวจนะหรือครูคนอื่นๆ ในพระคัมภีร์รวมกัน คำสอนส่วนใหญ่ที่เรามีในหัวข้อเรื่องนรก ได้ประทานแก่เราโดยพระคริสต์พระองค์เอง ที่ทำให้ผู้คนประหลาดใจ พวกเขาพูดว่า แต่พระเยซูทรงเป็นแบบอย่างความรัก ความเมตตา และพระคุณไม่ใช่หรือ ทำไมพระองค์พูดถึงเรื่องนรก นั่นเป็นเหตุผล เพราะพระเยซูทรงเป็นแบบอย่างของความรัก ความเมตตา และพระคุณ พระองค์ไม่ต้องการให้ใครที่ถูกสร้างตามแบบพระฉายาของพระองค์ไปอยู่ชั่วนิรันดร์ในนรก แต่พระองค์ทรงทราบว่ามันเกิดขึ้น ดังนั้นพระองค์จึงใช้เวลาของพระองค์บนโลกนี้เพื่อเตือนเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ ลาซารัสกับเศรษฐี จากคำอุปมาทั้ง 40 เรื่องที่พระเยซูเล่า มากกว่าครึ่งหนึ่งต่างพูดถึงการพิพากษานิรันดร์ของพระเจ้าและนรก คำอุปมาที่โด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่งคือ เรื่องราวของลาซารัสกับเศรษฐี จากพระธรรมลูกาบทที่ 16 มีเนื้อหาครบถ้วนดังนี้ มีเศรษฐีคนหนึ่ง นุ่งห่มผ้าสีม่วงและผ้าป่านเนื้อดี อยู่อย่างรื่นเริงฟุ่มเฟือยทุกๆวัน และมีคนยากจนคนหนึ่ง ชื่อลาซารัส เป็นแผลทั้งตัว นอนอยู่ที่ประตูรั้วบ้านของเศรษฐี เขาอยากจะกินเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของเศรษฐีคนนั้น แม้สุนัขก็มาเลียแผลของเขา ต่อมาคนยากจนนั้นตาย และพวกทูตสวรรค์นำเขาไปอยู่กับอับราฮัม ส่วนเศรษฐีคนนั้นก็ตายด้วยและถูกฝังไว้ และเมื่อเขาเป็นทุกข์ทรมานอยู่ในแดนคนตาย เขาแหงนหน้าดูเห็นอับราฮัมอยู่แต่ไกล และลาซารัสก็อยู่กับท่าน เศรษฐีจึงร้องว่า อับราฮัมบิดาเจ้าข้า ขอเมตตาข้าพเจ้าเถิด ขอใช้ลาซารัสเอาปลายนิ้วจุ่มน้ำมาแตะลิ้นของข้าพเจ้าให้เย็น เพราะข้าพเจ้าต้องทุกข์ระทมอยู่ในเปลวไฟนี้ แต่อับราฮัมตอบว่า ลูกเอ๋ย เจ้าจงระลึกว่าเมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าได้สิ่งที่ดีสำหรับตัว และลาซารัสได้แต่สิ่งเลว เวลานี้เขาได้รับการปลอบโยนแล้ว แต่เจ้าได้รับแต่ความทุกข์ระทม ยิ่งไปกว่านั้น ระหว่างเรากับพวกเจ้าก็มีเหวใหญ่ตั้งขวางอยู่ เพื่อว่าถ้าใครอยากจะข้ามจากที่นี่ไปถึงพวกเจ้าก็ทำไม่ได้ หรือถ้าจะข้ามจากที่นั่นมาถึงเราก็ทำไม่ได้ เศรษฐีคนนั้นจึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นบิดาเจ้าข้า ขอท่านใช้ลาซารัสไปที่บ้านบิดาของข้าพเจ้า เพราะว่าข้าพเจ้ามีน้องชาย5 คน ให้ลาซารัสไปเตือนพวกเขา เพื่อไม่ให้เขาต้องมาอยู่ในที่ทุกข์ทรมานแห่งนี้ แต่อับราฮัมตอบว่า เขามีโมเสสและพวกผู้เผยพระวจนะแล้ว ให้พวกเขาฟังคนเหล่านั้นเถิด เศรษฐีคนนั้นจึงกล่าวว่า ไม่ได้ อับราฮัมบิดาเจ้าข้า แต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งจากพวกคนตายไปหาพวกเขา เขาคงจะกลับใจใหม่ อับราฮัมจึงตอบเขาว่า ถ้าพวกเขาไม่ฟังโมเสสและพวกผู้เผยพระวจนะ แม้จะมีใครเป็นขึ้นมาจากตาย เขาก็ยังจะไม่เชื่อ ลูกาบทที่ 16 ข้อ 19 ถึง 31 ชายคนหนึ่งมีทุกสิ่ง แต่ไม่ได้ครอบครองสิ่งใด ลาซารัสอีกคนหนึ่งไม่ได้เป็นเจ้าของสิ่งใด แต่กลับได้รับมรดกทุกอย่าง คนหนึ่งไปเพื่อปลอบโยน อีกคนจบลงด้วยความทุกข์ทรมาน ตัวปรับแต่งเสียงที่ยอดเยี่ยม ผมเคยสอนบ่อยๆว่าจะมีเซอร์ไพรส์2อย่างเมื่อเราไปถึงสวรรค์ 1. คนจำนวนมากที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้เห็นจะอยู่ที่นั่น 2. บางคนที่เรามั่นใจว่าจะได้เห็นในสวรรค์จะไม่อยู่ที่นั่น แต่ในอีกด้านของสเปกตรัม เกือบทุกคนที่ลงเอยในนรกจะต้องประหลาดใจกับมัน และสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นตามข้อนี้ค่อนข้างเยือกเย็น เศรษฐีได้รับความทุกข์ทรมาน อันดับแรก เราควรสังเกตว่าความบาปของชายคนนี้ไม่ใช่ความมั่งคั่งของเขา เพราะเขาไม่มีเวลาให้พระเจ้า เขาถูกครอบครองโดยสมบัติของเขา การพรรณนาถึงการที่เขาถูกนุ่งห่มสีม่วงและผ้าลินินเนื้อดี บ่งชี้ว่าเขามีทรัพยากรไม่จำกัด เขาแต่งตัวเหมือนเจ้านาย เขาก็คงใช้ชีวิตแบบนั้นเช่นกัน ทว่าลาซารัสซึ่งมีแผลเป็นอยู่เต็มไปหมด กำลังหากินจากเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของเศรษฐี ข้อความนี้ดูเหมือนจะบอกเป็นนัยว่าลาซารัสอ่อนแอหรือทุพพลภาพ อาศัยอยู่ที่ประตูรั้วบ้านของเศรษฐี ดังนั้นเศรษฐีจึงทราบสถานการณ์ของลาซารัสอย่างแน่นอน เขาสามารถที่จะเชิญลาซารัสไปที่โต๊ะของเขา หรือส่งอาหารดีๆให้ลาซารัสก็ได้ แต่เขาอาจจะไม่ให้เวลากับลาซารัสเลย เขามีทุกอย่างและเขาไม่ได้ให้อะไรใครเลย และความตายก็มาถึง และความตายก็คือตัวปรับแต่งเสียงที่ยิ่งใหญ่ เศรษฐีเจ้าชายลงเอยในนรก ขณะที่ขอทานทนทุกข์ได้ไปสวรรค์ เราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง ผมคิดว่ามีความจริงหลัก3ประการ ข้อ 1 คนที่ลงนรกจะต้องทนทุกข์ทรมาน ความจริงที่ว่าชายคนนี้พูดถึงความทุกข์ทรมาน แสดงให้เห็นว่าความทุกข์เป็นเรื่องจริงมากในปรโลก คำว่าความทุกข์ทรมานและความปวดร้าวถูกใช้หลายครั้งในเนื้อความของเรื่องนี้ คนที่ตกนรกจะต้องเผชิญความเจ็บปวดอย่างแท้จริง ข้อ 2 นรกเป็นที่ที่ถาวร เมื่อคุณอยู่ในนรก คุณไม่สามารถข้ามไปสวรรค์ได้ บางคนดูเหมือนจะคิดว่าพวกเขาสามารถเจรจาเพื่อเข้าสู่สวรรค์ได้ แต่เมื่อคุณไปถึงแล้วก็คือสายเกินไป ข้อความนี้บอกว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างสวรรค์และนรก มันข้ามไปไม่ได้ ซึ่งหมายความว่าไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงได้ในนิรันดร โอกาสของเราที่จะรับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่นี่บนโลกเท่านั้น เรามีโอกาสนับพันก่อนที่เราจะตาย แต่จะไม่มีโอกาสเลยหลังจากนั้น ข้อ 3 ผู้คนจะมีสติในนรก เมื่อคุณอยู่ในนรก คุณจะมีสติและรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณจะรู้ตัวว่าคุณอยู่ที่ไหน เศรษฐีจำองค์ประกอบต่างๆของชีวิตก่อนที่จะเสียชีวิตได้ เขาถามเกี่ยวกับพี่น้องของเขา และต้องการเตือนพวกเขาถึงชะตากรรมของพวกเขาในทางใดทางหนึ่ง ดูเหมือนว่าเขาจะโยนความผิด เฮ้ ไม่มีใครเตือนฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ จนกระทั่งอับราฮัมพูดปิดเรื่องนั้น โดยเตือนเขาถึงโมเสสและผู้เผยพระวจนะ เราทุกคนต่างมีทางเลือก พระเยซูทรงสอนเรื่องนรก เพราะพระองค์ต้องการทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อไม่ให้ผู้คนไปที่นั่น แต่เพราะพระเจ้าประทานเจตจำนงเสรีให้เราแต่ละคน เรามีความสามารถในการเลือก และพระเจ้าจะไม่ละเมิดการเลือกของเรา หากคุณต้องการไปสวรรค์ คุณก็จะได้ ตราบใดที่คุณวางใจในพระคริสต์ หากคุณต้องการไปนรก นั่นก็เป็นทางเลือกของคุณเช่นกัน ศิษยาภิบาลและนักเขียนผู้หนึ่งชื่อทิโมธี เคลเลอร์ เคยกล่าวไว้ว่า ผู้คนจะได้รับสิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดในชีวิตหลังความตายเท่านั้น ไม่ว่าเขาจะมีพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและองค์เจ้านาย หรือเขาจะเป็นผู้ช่วยให้รอดและเจ้านายของตนเอง นรกเป็นเพียงเส้นทางที่เลือกอย่างอิสระซึ่งดำเนินไปตลอดกาล พระเจ้าให้ทางเลือกแก่เรา และขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำอะไรกับทางเลือกนั้น เราจะเลือกพระคริสต์หรือเราจะปฏิเสธพระองค์ นั่นคือคำถามที่นำไปสู่นิรันดร์ ในฐานะศิษยาภิบาล พวกเราไม่มีใครชอบเทศนาหรือสอนเรื่องนรก ไม่ใช่เนื้อหาที่สนุกที่จะสื่อสารออกไป แต่ถ้าผมไม่บอกเรื่องนี้ นั่นเท่ากับผมไม่ได้บอกความจริงแห่งพระกิตติคุณทั้งหมด ถ้าผมพูดแต่เรื่องสวรรค์และไม่พูดถึงนรก ผมกำลังทำร้ายคุณ ความหวังของผมคือบทความแบบนี้ จะช่วยทำให้คุณอยากเพิ่มความพยายามของคุณ ที่จะเข้าถึงผู้คนด้วยพระกิตติคุณก่อนที่จะสายเกินไป อย่าลังเลที่จะแบ่งปันบทความนี้กับพวกเขา ดีพอๆกับการแบ่งปันพระเยซูกับพวกเขา เราต้องตรงไปตรงมากับผู้คน เพราะนั่นคือข่าวสารทั้งหมดของพระกิตติคุณ พระกิตติคุณหมายถึงข่าวดี และผมไม่สามารถชื่นชมข่าวดีได้อย่างเต็มที่ จนกว่าผมจะรู้ข่าวร้ายก่อน และข่าวร้ายก็คือ เราถูกแยกออกจากพระเจ้า และเรากำลังมุ่งหน้าสู่การพิพากษา ข่าวดีคือ พระคริสต์ทรงชดใช้ความบาปของเรา หากเราจะหันไปหาพระองค์ เราก็จะได้รับการอภัย เราสามารถไปสวรรค์ได้ เราสามารถใช้เวลาชั่วนิรันดร์ในที่ประทับของพระองค์ เนื่องด้วยเหตุการณ์ในวาระสุดท้าย ดูเหมือนจะใกล้เข้ามามากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ผมอยากให้ผู้คนได้ไปสวรรค์มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แปลและเรียบเรียงจากบทความของอาจารย์เกรก รอรี